บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีนะซีม ร็อบบิศเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะลูตัมลิซายียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ สวัสดีครับท่านพี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการอุ่นไอรักบ้านพักพิงนะครับ มาพบกันนะฮะเป็นประจำนะครับ ทุกวันอังคารในเวลาเช่นนี้นะครับ เวลาโดยประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปทางยาตีมทีวีนะครับ วันนี้พบกับผมวิทยวัฒน์รุ่งแสงหรือฟาซีนะครับ เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ พี่น้องครับ รายการของเรานั้นนำเสนอข่าวสารต่างๆนะครับ รวมถึงเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับบ้านไทยไทยรักนะครับ หลายๆท่านนะครับก็จะได้มีโอกาสรับทราบหรือรับรู้นะครับในข่าวคราวต่างๆของบ้านของเราว่าบ้านของเรานั้นดูแลน้องๆอย่างไรกันบ้างนะครับ หรือว่าหลายๆท่านนะฮะก็อาจจะเพิ่งเข้ามาเห็นในวันนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันว่าบ้านไทยรักของเรานะครับ เป็นบ้านที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของมูลนิธิศรัทธาชน เพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับ ในการที่จะดูแลให้การสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือน้องๆนะครับ โดยให้สถานที่พักพิงที่มั่นคงปลอดภัย รวมถึงสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาให้กับน้องๆนะครับ โดยน้องๆเนี่ยที่เราดูแลนะครับ ก็จะเป็นน้องมุสลิมมะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ จากโควต้าที่เราสามารถรับน้องๆได้ถึง ห้าสิบ คนนะครับ เราก็ดูแลน้องๆอยู่ปัจจุบันนี้ประมาณ สามสิบเจ็ด คนด้วยกันนะครับผม ส่วนน้องๆที่เข้ามาอยู่นะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เป็นน้องๆกำพร้านะครับ บิดามารดาเสียชีวิตนะครับ หรือว่าจะเป็นกรณีที่บิดาเสียชีวิต หรือจะเป็นที่น้องๆนะครับที่มีฐานะที่ยากจนนะครับ แต่ว่ามีความต้องการที่จะเรียน หรือพ่อแม่นะครับ มีความต้องการที่จะสนับสนุนส่งเสริมเนี่ยให้น้องๆนะครับได้เรียน แต่ว่าอาจจะไม่มีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะพี่น้องครับ เราจึงเกิดบ้านหทัยรักขึ้นมานะครับ เพื่อดูแล support น้องๆ ดังนั้นหากท่านพี่น้องเห็นว่ารอบๆกายของท่านหรือว่า ผู้ที่อยู่ในความดูแลของท่านพี่น้องนะครับ มีคุณสมบัติดังกล่าวมานี้ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าสอบถามข้อมูลกันได้ บ้านของเรานะครับ พี่น้องครับ เรามีช่องทางติดต่อกันด้วยกันหลักๆสองทางด้วยกันนะครับ ในช่องทางแรกนั่นคือ Facebook นะครับ ข้างบนหน้าจอของเรานะฮะ ตัวสีน้ำเงินบนสุดเลยนะฮะ มีชื่อว่าบ้านหทัยรัก บ้านพักพิงเด็กกำพร้านะครับ Facebook นี้นะครับจะเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสาร ซึ่งเรานั้นใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อท่านคลิกเข้าไปนะฮะเราก็จะเห็นเนื้อหาของบ้านไทยรักนะครับ ว่าในแต่ละสัปดาห์นะครับมีผู้ที่เข้ามาร่วมดูแลน้องๆกันในโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นพี่น้องที่อยากจะมีส่วนร่วมในการดูแลน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของต่างๆ รวมถึงการเข้ามาเลี้ยงอาหารดูแลน้องๆในแต่ละมื้อ เราก็จะมีข่าวสารนะครับ หรือว่าจะเป็นข่าวสารที่เรารับสมัครกันอยู่ เราก็จะมีขึ้นไว้ช่องทางนี้เป็นหนึ่งช่องทางกลางที่สามารถติดต่อได้ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ นั่นคือช่องทางที่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ บ้านของเราใช้เบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อเป็นเบอร์กลางที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เจ็ด เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจออยู่ข้างล่างนี้นะครับ เป็นเบอร์ที่เราสามารถใช้ติดต่อกันได้เสมอนะครับ ดังนั้นไม่ว่าท่านพี่น้องอยากจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมใดๆของบ้านของเรา หรือว่าอยากจะสอบถามเข้ามาพูดคุยเพื่อให้การช่วยเหลือ หรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมเยียนกัน ก็สามารถจะติดต่อได้ในสองช่องทางหลักนี้นี่เองนะครับ ผมก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสติดต่อแล้วได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในโอกาสต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะครับ ท่านพี่น้องครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่นะฮะต้องเรียกได้ว่ามีท่านพี่น้องหลายๆท่านนะครับ ที่อยู่ทางบ้านได้เดินทางมาที่บ้านไทยรัฐนะครับ พร้อมกับให้การดูแลน้องๆในด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินต่างๆนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ ขออนุญาตนำพาท่านพี่น้องเข้าสู่ข่าวสารแรกของสัปดาห์กันเลยนะครับ ข่าวสารแรกนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ทางบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณนะครับ คุณกฤษดา คุณพาที พร้อมครอบครัวนะครับผม ซึ่งท่านนะฮะได้นำน้ำเปล่า ชาเขียวนะครับ ชาเย็นไข่มุก และก็โดนัทนะฮะ อร่อยอร่อยเลยนะครับ มามอบให้กับน้องๆ บ้านไทยรักนะครับผม นี่คือภาพนะฮะพี่น้องครับที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี้นะครับผม ต้องบอกว่าน้องๆได้รับกันดูรอยยิ้มนะฮะพี่น้องครับ น้องเนี่ยก็ยิ้มกันรับกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่านะครับ ชาเขียวสิ่งเหล่านี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดียิ่งนะครับ เราได้นำไปใช้อย่างแน่นอนนะฮะในในทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับบ้านของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคุณกฤษดาคุณพาทีพร้อมครอบครัวนะครับ ผมขอให้ทุกท่านนั้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีมีความสุขมากๆนะครับ ท่านพี่น้องครับมากันที่ข่าวสารต่อไปนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเช่นเดียวกันนะครับ บ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณนะครับ คุณซารอ และยาพร้อมครอบครัวนะครับผม ซึ่งท่านนะฮะได้มาเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ รวมถึงขนมหวานไทยอร่อยๆเนี่ยนะฮะให้กับน้องๆเยาวชนบ้าไทยรักนะครับ ได้ทานกันอย่างอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยพี่น้องครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะฮะน้องก็ได้รับประทานกัน ซึ่งเป็นอาหารมื้อกลางวันนะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะน้องที่อยู่ในห้องส่งได้ทานไหมลูก อาหารได้ทานนะฮะวันนี้แขกรับเชิญเรามาด้วยนะครับผม อันนี้คือพี่น้อง มีน้ำใจนะฮะที่จะนำอาหารต่างๆนะครับรวมถึงเป็นขนมหวานไทยด้วยนะฮะมามอบให้กับน้องๆนะครับบ้านของเรานั้นต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะที่ท่านมีน้ำใจเดินทางเข้ามานะครับมอบสิ่งต่างๆให้ด้วยตัวเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณคุณสระและยาพร้อมครอบครัวนะครับสำหรับอาหารกลางวันรวมถึงขนมหวานอร่อยๆนะครับที่นำมาเลี้ยงแก่เยาวชนบ้านไทยรักนะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงตอบแทนความดีให้กับท่านด้วยนะครับ ท่านพี่น้องครับมากันที่ข่าวสารต่อไปนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับทางบ้านของเรานะครับต้องขอขอบคุณคุณอากีบสไนและสมาชิกนะครับที่นำอาหารกลางวันนะครับเป็นเค้กด้วยนะครับแล้วก็ขนมนะฮะพร้อมทั้งยังบริจาคเงินเนี่ยนะฮะมอบให้กับน้องๆบ้านในไทยรักด้วยนะครับผมเนี่ยครับพี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งน้ำใจนะฮะที่ท่านได้มีมอบให้ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะฮะนี่คือมากันทั้งครอบครัวมาเป็นทีมงานเลยนะครับผมต้องบอกว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ท่านพี่น้องได้มีโอกาสร่วมกันกับเราในการดูแลน้องๆนะครับผมท่านจะมาคนเดียวท่านจะมาเป็นสมาชิกท่านจะมาหลายๆคนนะฮะเรารู้สึกอบอุ่นใจที่ได้ต้อนรับนะครับ ทางบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคุณอากีบสไนและสมาชิกนะครับทุกท่านเลยนะฮะสำหรับอาหารกลางวันเค้กและก็ขนมนะครับรวมถึงทุนการศึกษาเนี่ยนะฮะมาบริจาคให้กับน้องๆด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงตอบแทนความดีให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ท่านพี่น้องครับมากันที่ข่าวสารต่อไปเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเช่นเดียวกันนะครับ รอบนี้นะครับเป็นคณะตัวแทนนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะฮะคณะมนุษยศาสตร์และสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยนะฮะได้มาทำกิจกรรมจิตอาสานะฮะตามภาพนี้เลยนะฮะนอกจากมาทำกิจกรรมจิตอาสาแล้วยังไม่พอนะครับยังนำขนมเนี่ยนะฮะแล้วก็น้ำเนี่ยมามอบให้กับน้องๆนะครับนี่คือภาพที่น้องๆได้รับนะครับผมซึ่งตรงนี้นะฮะเป็นสิ่งหนึ่งที่น้องๆเนี่ยนะครับแล้วก็ทางคณะนักศึกษานะครับ ได้นำโอกาสดีๆนะครับมามอบให้กับน้องๆที่บ้านของเรานี้ด้วยนะครับ ดังนั้นนะฮะบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครคณะมนุษยศาสตร์นะครับสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะครับสำหรับการทำกิจกรรมจิตอาสารวมถึงขนมนะฮะแล้วก็น้ำต่างๆเนี่ยนะฮะที่นำมามอบให้กับน้องๆนะครับขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตต่อไปนะครับ ท่านพี่น้องครับนี่คือข่าวสารนะครับที่ผ่านไปสองวันนะครับและยังมีของวันนี้อีกนะฮะ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับช่วงกลางวันนี้เองนะครับผมต้องขอขอบคุณนะฮะคุณสุรวีจรัสอุไรศิลป์นะครับผมซึ่งท่านเนี่ยได้นำบานอฟฟี่อร่อยๆเนี่ยนะฮะมามอบให้กับน้องๆเยาวชนบ้านในไทยรักนะครับไว้กินกันนะครับผมซึ่งตรงนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ท่านพี่น้องได้นำน้ำใจมามอบให้กันในวันนี้นะครับบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคุณสุรวีจรัสอุไรศิลป์เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับขนมนะครับที่นำมามอบให้กับน้องๆด้วยนะครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับที่วันนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมขอขอบคุณคุณนาดาโต๊ะเนาะนะครับคุณนาดาโต๊ะเนาะนะครับซึ่งท่านนั้นนะครับได้นำเป็นขนมเป็นเบอร์เกอร์นะฮะอร่อยอร่อยนี่นะฮะตามภาพนี้เลยนะฮะเป็นเบอร์เกอร์เนี่ยนะครับมามอบให้กับน้องๆบ้านไทยรักนะครับอันนี้เป็นป้าเรียมนะครับที่เป็นแม่ครัวของเรานะฮะก็มารับนะครับผมนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่ท่านพี่น้องได้นำมามอบให้กับน้องๆบ้านไทยรักนะครับเรานั้นซึ้งใจนะฮะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับโอกาสที่ท่านพี่น้องนะครับได้นำมามอบให้กับน้องๆเช่นนี้นะครับทางบ้านของเราต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนความดีให้กับท่านด้วยนะครับ ท่านพี่น้องครับนี่คือข่าวสารที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเข้ามาดูแลน้องๆในแต่ละสัปดาห์ท่านพี่น้องครับหากท่านอยากมีส่วนร่วมเช่นนี้นะครับท่านสามารถติดต่อได้มาสองช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางแรกคือ Facebook บ้านอทัยรักบ้านพักพิงเด็กกำพร้าหรือว่าจะติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับหากว่าท่านพี่น้องนั้นไม่สามารถสะดวกมาด้วยตัวเองนะครับท่านพี่น้องก็สามารถที่จะติดต่อมาที่เราได้นะครับอย่างเช่นว่าหากท่านพี่น้องอยู่ทางไกลนะครับบอกว่าอยากจะเลี้ยงอาหารน้องๆในวันนี้นะครับในมื้อนี้ท่านพี่น้องสามารถที่จะคุยกับทีมงานของเราได้ทีมงานของเรานะครับก็จะนำเมนูนะฮะและก็เงินบริจาคของท่านที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ท่านจะบริจาคตรงนี้นะครับไปใช้ไปทำอาหารหรือว่าไปจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาให้กับน้องๆนะครับได้รับประทานกันหรือว่าได้ใช้กันต่อไปตามวัตถุประสงค์ของท่านนะครับเพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสดูแลน้องๆร่วมกันนะครับ ท่านพี่น้องครับอีกหนึ่งข่าวสารที่ตอนนี้นะครับต้องขอประชาสัมพันธ์ท่านพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้บ้านไทยรักของเรานั้นขับเคลื่อนไปได้นะครับในการดูแลน้องๆนั่นคือการที่เรามีคุณครูแม่ในการที่จะดูแลน้องๆในทุกอย่างของชีวิตเลยนะฮะตั้งแต่น้องตื่นนะครับไปโรงเรียนเป็นทำการบ้านอะไรต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการดูแลเรื่องของอาคารสถานที่นะครับแล้วก็การดูแลน้องๆเป็นหลักเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะตอนนี้ครับพี่น้องครับโอกาสของท่านมาถึงแล้วครับหากท่านอยากร่วมงานกับเราในตำแหน่งคุณครูแม่นะครับพี่น้องครับตอนนี้นะฮะทางบ้านไทยรักของเราเปิดรับสมัครคุณครูแม่หนึ่งอัตรานะครับโดยมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งนะฮะสำเร็จวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับสาขาพัฒนาการเด็กและการเลี้ยงดูหรือสาขาจิตวิทยาเด็กนะครับหรือสาขาที่เกี่ยวข้องนะครับ สองนะฮะเป็นเพศหญิงนะครับอายุตั้งแต่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีนะครับ สามนะครับมีประสบการณ์การสอนหรือทำงานกับด้านเด็กและเยาวชนนะครับ สี่สามารถใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับประเภท Word Excel PowerPoint นะครับได้ในระดับพอสมควรนะครับ ห้านะครับมีความรู้ทางด้านศาสนาอิสลามและสามารถสอนอัลกุรอานได้นะครับ หกนะฮะสามารถพักประจำอยู่ที่บ้านหทัยรักได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับพี่น้องครับในส่วนของค่าตอบแทนนั้นนะครับเรามีสวัสดิการในเรื่องของเงินเดือนนะครับแล้วก็มีห้องพักฟรีมีอาหารฟรีสามมื้อนะครับมีสวัสดิการประกันสังคมนะครับและก็สวัสดิการอื่นๆนะฮะพี่น้องครับหากพี่น้องดูหน้าจออยู่ในขณะนี้แล้วเห็นว่า เป็นคุณสมบัติที่มีน้องมีความต้องการนะฮะหรือว่าสนใจที่จะสมัครเข้ามานะครับตอนนี้ฮะหนึ่งอัตรานะครับสำหรับคุณครูแม่นะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะครับโดยเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อในการสมัครนะครับก็คือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง สี่ นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสร่วมงานกันนะครับหรือหากว่าท่านพี่น้องวันนี้ดูทางหน้าจอไม่ทันนะครับท่านพี่น้องก็สามารถนะครับที่จะเข้าไปดูนะครับในเรื่องของคุณสมบัติหรือว่าการรับสมัครนะครับที่เพจ Facebook บ้านไทยรักบ้านพักพิงเด็กกำพร้าได้นะครับหวังว่าเรานั้นจะได้มีโอกาสร่วมงานกันนะครับในอนาคตอินชาอัลลอฮ์นะครับ ท่านพี่น้องครับและอีกหนึ่งข่าวสารนะครับที่เราได้ประชาสัมพันธ์กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าบ้านของเรานั้นดูแลน้องๆมุสลิมะหรือน้องๆผู้หญิงเนี่ยนะครับจำนวนทั้งหมดสามสิบเจ็ดคนมีระดับอายุที่แตกต่างกันไปนะครับตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นเลยนะครับจนกระทั่งน้องๆอยู่ปริญญาตรีกันตอนนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเข้มข้นเพราะว่ากำลังจะถึงในช่วงที่น้องจะเปลี่ยนผ่านน้องม.ปลายเนี่ยนะฮะมีหลายคนที่กำลังจะเข้าระดับมหาวิทยาลัยตอนนี้นะฮะเราเปิดรับสมัครติวเตอร์นะครับพี่น้องครับเรารับสมัครติวเตอร์กันอยู่นะครับสอนที่บ้านไทยรักนะครับในหลายสาขาวิชาด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาฟิสิกส์เคมีนะครับชีววิทยาคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษนะครับโดยการสอนนะครับเราเน้นในระดับน้องๆมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับเพื่อเตรียมสอบแอดมิชชั่นต่อไปพี่น้องครับคุณสมบัติในการรับสมัครมีดังต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งเลยนะฮะเป็นมุสลิมะเป็นเพศหญิงนะครับสองนะครับอายุตั้งแต่ยี่สิบห้าปีขึ้นไป ส่วนสถานที่ในการปฏิบัติงานนะครับนั่นก็คือที่บ้านไทยรักของเรานั่นเองนะครับตั้งอยู่ที่เลขที่ห้าสิบนะครับ ขออภัยนะฮะซอยไทยรัฐห้าสิบนะครับผมแขวงสามวาตะวันออกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับคุณสมบัติตามหน้าจอนี้พี่น้องครับสอนในสาขาวิชาฟิสิกส์เคมีชีววิทยานะครับคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษนะครับในระดับชั้นศึกษาตอนปลายนะครับสนใจนะฮะติดต่อได้ที่ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง สี่นะครับเบอร์ท่านผอ.สุริสาเหมเสริมนะครับหรือพี่ยันนะนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องสามารถสมัครเข้ามากันได้นะครับ ท่านพี่น้องครับก่อนที่จะโฆษณานะครับก็ขออนุญาตอีกหนึ่งข่าวสารนะครับนั่นคือโครงการหนึ่งนะครับที่ท่านพี่น้องสามารถมีส่วนร่วมกับเราในการดูแลน้องๆได้โครงการนี้เราจะนำรายได้ตรงนี้นะครับเข้าไปใช้ในกิจการต่างๆของบ้านเรานั่นคือโครงการบ้านหยอดเหรียญนะครับพี่น้องครับบ้านของเรานั้นมีบ้านหยอดเหรียญนะฮะตามภาพนี้เลยนะฮะเป็นกล่องอะคริลิกใสนะครับขนาดไม่ใหญ่มากกระทัดรัดนะฮะพี่น้องเหมาะมากนะฮะสำหรับพี่น้องที่มีบริษัทห้างร้านแล้วต้องการที่จะทำบุญกับเราต้องการที่จะดูแลน้องร่วมกับเรานะครับกล่องนี้จะมี number นะฮะจะมีหมายเลขเครื่องหมายเลขทุกอันเลยนะครับเพื่อกำกับว่าออกจากบ้านของเราจริงนะครับโดยท่านพี่น้องสามารถที่จะรับไปไว้ที่บ้านของท่านได้นะครับเมื่อท่านไว้เต็มแล้วก็สามารถที่จะเอามาคืนได้ติดต่อเจ้าหน้าที่เราได้นะครับกล่องขนาดนี้ความสดใสขนาดนี้กับน้องๆนะฮะพี่น้องสามารถเข้ามาร่วมกันดูแลได้นะครับโดยติดต่อมาที่บ้านของเรานะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เจ็ดนะครับนี่คืออีกหนึ่งโอกาสในการที่ท่านนั้นจะได้ร่วมกันดูแลน้องๆในอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับโครงการบ้านหยอดเหรียญของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรานั้นจะได้มีโอกาสร่วมกันดูแลน้องๆนะครับเช่นนี้นะครับผมยาซากุมุลลอครอนนะครับ ท่านพี่น้องครับนี่คือข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่นำมาฝากกันครับท่านพี่น้องครับวันนี้เราได้มีโอกาสอยู่กับแขกรับเชิญซึ่งในช่วงที่สองนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันกับบรรยากาศน้องๆที่อยู่ในบ้านของเรานะครับแน่นอนฮะน้องๆอยู่กับเราน้องๆมีความฝันน้องๆมีสิ่งที่อยากทำน้องๆมีความตั้งใจที่จะเรียนกันในระดับต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในช่วงหน้านะฮะเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าน้องๆทั้งสองคนที่วันนี้เข้ามาร่วมรายการกับผมนะครับน้องมีความตั้งใจที่อยากจะทำอะไรนะครับผมในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งและกลับมาพบกันครับ